กระบะทำมาหากินเข้ามาอีกหนึ่งคันกับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับคอกทรงเสมอเก๋งแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota REVO เครื่อง 2.4 NT Z Edition นะ ปี 2021 เลขไมล์ 149,000 กำลังดีไม่มากไม่น้อยนะคะ แล้วก็ราคาดีเลย 359,000 เดี๋ยววันนี้ไม่ได้สนใจบ้างนะคะ คลิปนี้ว่าจะพาทุกคนไปดูกัน อันดับแรกว่าขอแจ้งตามจริงก่อนอย่างที่ตรวจสอบมาให้จะบอกว่าฝากระโปรงเนี่ยเรามีถูกถอดไปทำสีเก็บงานมาก่อนที่จะหมดสัญญาเนอะพี่ๆดูเนี่ย แต่ว่าไม่ได้เกิดจากการชนหนักอุบัติเหตุพลิกคว่ำอะไรแน่นอน น่าจะเป็นเก็บสีทั่วไป เพราะว่าเวลาเราขับเนาะมันจะมีพวกรอยสะเก็ดหินรอยต่างๆนู่นนั่นนี่ แล้วก็หลักฐานชิ้นสำคัญเลยคือแก้มเดิม แสดงว่ามันไม่ได้โดนชนมานะคะพี่ๆ แล้วก็นี่เลยคานก็จะเป็นคานเดิมนะคะ คานเดิมก็จะเป็นสีกับตัวรถเนาะ พวกช่องว่างระหว่างคานเนี่ยมันจะไม่บุดๆเบี้ยวๆพี่เห็นไหมนะคะ อ่ะแก้มขวาเดิม เพราะฉะนั้นฝากระโปรงเนี่ยไม่ได้เกิดจากการชนหนักแน่นอนที่ถูกถอดไปเนาะ อันนี้พี่ๆก็มั่นใจได้ในระดับหนึ่งแต่ว่ารถอะมันเช็คประวัติได้อยู่แล้วแหละนะคะ หน้าเครื่องก็นิ่งเงียบไม่มีสะดุดเลยเสียงเครื่องยนต์ปกติดีทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามี เช็คให้ก่อนที่จะส่งมอบอยู่แล้วนะคะพี่ๆแล้วก็ในเรื่องของภายนอกเนี่ยพวกสีพวกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าต้องทำสีใช่ปะขัดไม่ออกเราก็เก็บให้นะคะ อ่ะเรามาดูภายในกันนิดนึงเดี๋ยวรอบวนรอบคันไปเลยนะคะ น็อตประตูค่ะ ประตูเดิมเห็นไหมไม่มีขยับนะคะกุญแจสองดอก เบาะเป็นเบาะผ้านะ เดี๋ยวเราคาสปาให้อยู่แล้วนะคะพวงมาลัย normal นะ เพราะว่าเขาเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ เลขไมล์เท่านี้นะ 149,000 ไมล์แท้นะจ๊ะในรุ่นนี้เราติดกล้องหน้ารถเพิ่มมาให้นะ แล้วก็ให้เป็นกล้องถอยให้ด้วยนะคะ ติดเพิ่มมาให้แล้วนะมีนะ แล้วก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเกียร์ manual 6 speed นะคะ ให้ดูเอกสารนิดนึง นี่ เดี๋ยวจดตรงปีนะ2ยี่ปี21เห็นไหมไทย BP Corporation เป็นเจ้าของมือเดียว แปลว่าเราออกเงินสดเนาะพี่ๆซื้อรถต่อเราก็จะได้เป็นลำดับที่2นะคะ รถไม่สภาพไม่เน่านะ แต่เดี๋ยวเรามีเก็บงานคาสปาก็จะสวยเลยอาบน้ำน้องนิดหน่อยเนี่ยสวยเลยนะคะน็อตแคปพี่ นี่เลยเดิมทั้งคันอย่างนี้นะสวยๆเลยนะคะ ก็รถที่เราอ่ะมันออกจากศูนย์ป้ายแดงเนาะแล้วเราก็ปล่อยเช่านะคะ พอหมดสัญญาแล้วเนี่ยเราก็เอารถกลับมาทำเป็นมือสองเพราะฉะนั้นนะรถทุกคันอ่ะมันเช็คประวัติได้นะ แล้วก็จะเป็นรถมือเดียวนะคะ อ่ะคันนี้นะคะจะ หน้ายางเขาอยู่ไหนเอ่ยนี่215/65 R16 นะคะ เหมือนจะเป็นปีเดียวกันกับนี่ปี 2024 นะคะ แม็กเดิมโรงงานค่ะ ก็จะมาพร้อมคอกที่เป็นไฮไลท์ของรถคันนี้เลยนะคะ คอกเนี่ยยังพี่ดูดิสภาพยังใหม่อยู่เลยนะคะ แต่เดี๋ยวเอวาเก็บให้อีกทีนึงแบบเนียบๆนะคะ แม็กไลเนอร์ค่ะ เส้นชัดมากบรรทุกมาไม่หนักแน่นอน น็อตท้ายค่ะ แต่ว่าอันนี้หลุดนะ เก็บให้นะ เราเก็บงานให้นะคะ เราเก็บงานให้อยู่แล้วอะไล่กัน เดิมหมดเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่ว่าแจ้งเรามีเขาเรียกว่าอะไร นี่เราติดกล้องถอยมาให้แล้วนะคะ ทะเบียนนี้นะจำไว้นะ 5339 นะคะ ใครอยากซื้อก็ทักมาได้เลย เชื่อว่าเดี๋ยวคันนี้แค่ขัดสีนิดหน่อยก็สวยแล้วนะคะ ราคาเงินสดที่เราไม่มีแวตแล้ว เราก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ใครสนใจก็ ติดต่อหาเอวาได้เลยนะคะ อ่ะ เท่านี้นะสำหรับคันนี้นะคะ วันนี้วาขอลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมติดต่อมาได้เลยเบอร์โทรขึ้นให้แล้วที่ด้านซ้ายล่าง ใครอยากเดินทางมาดูรถนะคะ มาได้เลยที่เพชรเกษม 77 กรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้วาลาไปแล้วนะคะ รถสวยค่ะ ซื้อนะ